พิธีสำคัญของที่บ้านเจ้าสาวแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนบอกว่านี่คือพิธีสำคัญที่สุด เป็นพิธีจบที่บ้านนี้ก็คือการผูกข้อไม้ข้อมือ ซึ่งที่เห็นอยู่เนี่ยจะมีถาดใหญ่ๆ ใส่ข้าวสวยอยู่รอบๆนะครับ ตรงกลางจะมีแกงไก่ใส่ข้าวเบอะแล้วก็มีจอกใส่เครื่องดื่มไว้ด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เปลี่ยนชุดให้เมื่อวานก็เป็นคนที่มาผูกข้อมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับพ่อผูกให้เจ้าบ่าวก่อน แม่ก็ไขว้ไปผูกให้กับเจ้าสาว แล้วก็เหมือนจะสวดมนต์อวยพรให้ด้วย ผูกข้อไม้ข้อมือเรียบร้อยนะครับ ให้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งมือซ้ายมือขวา เสร็จแล้วก็เอาตัวเครื่องดื่มเนี่ยพ่อ ที่เป็นคนนำพิธีก็มาบอกน่าจะบอกผีบ้านผีเรือนนะครับ ที่เสากลางบ้านที่เป็นครัวเนี่ยในพิธีแต่งงานของชาวปกาเกอะญอเนี่ยจะมีเครื่องดื่มเนี่ยถือเป็นเครื่องดื่มหลัก ของงานเลยก็คือเหล้าต้มนี่แหละนะฮะทุกช่วงเวลาของพิธีเนี่ยจะต้องมีเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ แล้วก็เป็นการเหมือนกันหมดก็คือกินเป็นคู่2ขวดนะครับ กินจนหมดแบ่งกันไปเรื่อยๆ จิบไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยจนกว่าจะหมด ก็จะวนไปวนมา นี่แม่เจ้าสาวสุดยอดหมดแก้ว แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยววนมาใหม่ เพราะว่าคนน้อยมาก คนมีประมาณ6คน เดี๋ยววนมาอีกนะแม่นะ <laughs> อะไรแม่ ช่วยกันกิน
เขาบอกว่าดื่มให้หมดเลยนะ
โอ้โหหมดนี่ไม่ไหวหรอก
ก็เร็วกว่า นาที
ไม่ไหวครับแม่ อุ้ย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  อุ้ย ว้ายแกล้งน้ำหกด้วยมีแกล้งน้ำหก หกไปครึ่งหนึ่งแล้วเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่แม่ไม่ต้องอวดยังเหลือครึ่งขวดอ่ะไม่ต้องอวดผม แม่ก็จะกินไปเชียร์ไปส่งให้คนนู้นบ้างกินไปบ้างแกล้งทำ หกบ้าง ไม่ไหวแล้วพ่อผมมือสั่นไปหมดแล้ว นี่ เจ้าบ่าวเราสุดยอด หมดแก้วหมดแก้ว เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปแล้วนะครับ ก็คือการมา น่าจะกินข้าวนะพ่อนะ กินข้าวกับแกงไก่ใส่ข้าวเบอะ กินข้าว อ้าวไม่ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวกินคนเดียวเหรอ อ๋อต้องกินทุกคนเลย ผมนึกว่ากินคนเดียวหมดนี่เลยเจ้าบ่าวเจ้าสาวช่วยกันกินอ๋อกินเรากินได้โอเคอันนี้ช่วยได้มาแล้ว อันนี้สำคัญไหมทำไมต้องมากินทำไมบ่าวสาวต้องกินอ่ะ
อันนี้ประเพณี
ประเพณีต้องเป็นแกงไก่ไหมครับ
ครับไก่
อ๋อไก่คู่หนึ่งต้องกินหมดถาดเลยไหมพ่อ
ไม่หมดก็ได้
พอเป็นพิธี
เป็นวิธี
เสร็จนี่ก็คือจบที่งานบ้านเจ้าสาวแล้วนะครับ โอเค
แล้วยัง
แล้วเดี๋ยวเขาไปไหนต่อเขาไปบ้านเจ้าบ่าวเลยไหม
พระเจ้าบ่าววันนี้ก็จะไปแล้ว
ไปแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่สามีภรรยากันเรียบร้อยแล้ว เข้าห้องหอคู่กันได้แล้ว อ๋อโอเค พิธีแต่งของบ้านเจ้าสาวก็จะจบประมาณนี้นะครับ นี่ด้วยการมาล้อมวงกันกินแกงไก่ในพิธีนี่แหละครับ อย่างมีความสุขนะล้อมวงกันแบบจ้ำกันสนุกเลยตอนนี้บรรยากาศอบอุ่นมาก หลังจากนี้ก็เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็เตรียมตัวเดินทาง